อันนี้คือ Porsche Taycan 4S นะ แล้ววันนี้นะครับ ผมจะให้ดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน ผมจะวัดดูว่ากี่เซนติเมตรทุกที่เลยนะ แล้วก็จะให้ดูว่าเบาะเป็นยังไง มีที่เยอะไหมมีฟีเจอร์อะไรบ้าง ก็จะได้เห็นว่าคันนี้ Porsche มันเป็นยังไงนะ โอเค เราจะเริ่มที่ข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดข้างหลังนะ มันมีปุ่มนี่นะ เปิดอย่างนี้ได้ แล้วก็ ปิดนี่ได้นะ อันนี้เปิดอย่างเดียวนะ ปิดจากนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องปิดข้างนี้ แล้วก็มีกุญแจนี้ก็เราก็สามารถที่จะเปิดหรือว่าปิดจากกุญแจได้นะ อย่างนี้ เปิด แต่ว่าถ้าจะปิด ผมไม่รู้ว่าต้องปิดยังไง เนี่ยมันก็จะเปิดอย่างเดียว ถ้าจะปิดนี่ก็ต้องปิดอย่างนี้ ที่นี่ อ่ะ สบายดีนะ เปิดปิดได้ อ่ะโอเค อ่ะ เปิดอีกทีนะเช็คดูว่าเป็นยังไงข้างหลังนี้ แล้วข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้นะ มันเข้าไปลึกได้แล้วนะเนี่ย แล้วก็มีตะขอ ถ้าจะมัดของติดนั่นน่ะ แล้วก็ตะขอก็มีมุมนี้หน่อย ทุกมุมแล้วนี่ แล้วก็นี่มีที่ไว้ของนิดหน่อย ฝั่งนี้ก็มีที่ไว้ของ แล้วก็มี 12 โวลต์ แล้วก็นี่มีที่ไว้ของนิดหน่อย <laughs> ไม่ค่อยเยอะหรอกเนี่ย ก็มีที่นิดหน่อยนะแค่นี้เราจะลองวัดดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ยแขนตอนนี้เราจะเช็คว่ามันสูงแค่ไหน อ๋อ 72เซนติเมตร โอเค แล้วก็อันนี้ผมก็ว่ามันลึกนะ มันลึกแค่ไหน 98 บวก 103เซนติเมตรเลยโห มีที่เยอะนะ แล้วก็ฝั่งนี้อ่ะ 83 89เซนติเมตร แล้วก็ในนี้นี่ โหเลย 147เซนติเมตรเลย แต่ว่ามันมีช่องอย่างเงี้ยโอเค แล้วก็สูงเท่าไหร่ โอ้มาเยอะเลย 44เซนติเมตร อ่ะ แล้วถ้าเราเปิดฝานี่นะ โอเค ฝานี่มันเท่าไหร่ เอ้ยตัวนี้มันมีขอบอันนี้เราน่าจะวัดขอบนะ ขอบอันนี้ 13เซนติเมตรโหสูงนะขอบนี่นะ แล้วก็ขอบข้างในนี่เท่าไหร่เนี่ย ขอบข้างในนี่ 13เซนติเมตรเหมือนกัน โอเค และอันนี้นี่ 70เดี๋ยวเรามัดมันอย่างงี้ 84เซนติเมตรยาว แล้วก็เท่าไหร่เนี่ย 23เซนติเมตรอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีที่ โอเค เราต้องพับเบาะแล้วก็วัดอีกทีหนึ่งนะ โอเคแล้วผมก็เอา เบาะที่คนขับนี่ไว้ที่ปกตินะแต่ว่าคน ผู้โดยสารนี่ผมดันไปข้างหน้าสุดเลยจะทดลองว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนตอนนี้เราจะวัดดูนะ มันเป็นกี่เซนติเมตรเนี่ยโห รถคันนี้มันยาวอ่ะยาวเท่า Tesla Model S นะประมาณนั้นนะ โห195เซนติเมตรเลยมีที่เยอะนะเนี่ยคันนี้โอเคแล้วก็เอ้ยมัน แล้วฝั่งนี้นี่ เท่าไหร่210เซนติเมตรโห แล้วก็ถ้า เป็นอย่างนี้อ่ะ ทางนี้นี่230เซนติเมตรโอ้โห คันนี้นี่มีที่เยอะมากมันยาวอ่ะใช่แล้วผมอยากจะรู้นะว่าเรานอน ในรถได้ไหมแต่ลองปีนเข้าไปเลยถอดรองเท้าหน่อยอันนี้เป็น Porsche เราต้อง เอา เข้าไปได้อ๋อที่จริงน่าจะเข้าไปจาก ข้างอื่นเอ้ย โอ้ เสียงอะไรอ้าวไม่เป็นไรโอเค อ่ะ มีที่ปัดเลอะเลยเนี่ยอะไรเนี่ยนอนสบายเลยโอ้โอเค ออกมายังไงเนี่ย โอเคตอนนี้เราจะวัดว่า เบาะมัน ใหญ่แค่ไหน โอ้โห แค่130เซนติเมตรนะ ไม่เยอะเลยนะแล้วก็ เบาะสูงแค่ไหนอันนี้ก็สำคัญ โอ้คันนี้มันน่าจะสูงเดี๋ยวนะเนี่ย35เซนติเมตร ดีมากโอเค ก็นั่งสบายดีนะ แล้วข้างในนี่ เป็นอย่างนี้นะ มันมี แอร์ออกมาข้างหลังนั่น แต่ว่า ผมเอาเท้าเสียบใต้ เบาะข้างหน้าไม่ได้นะเนี่ยหรือว่านิดหน่อยแต่ว่ามันแคบนะมันมีอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าอย่างอื่นนะเนี่ย แล้วอันนี้ก็ไม่มีกระเป๋าไว้ของนะเนี่ย โอ้อันนี้มันรู้สึกมัน ไม่ค่อยพรีเมียมนะ โอเคแล้วก็อันนี้ก็มีแอร์ข้างหลังแล้วก็มี เครื่องอุ่นเบาะเครื่องอุ่นตูด สองข้างเลยข้างหลังแล้วอันนี้มี USB-C 2 อันนะแล้วก็มี USB-C อีก2อันข้างหน้า แล้วก็ข้างๆนี่ก็มี ที่ห้อยเสื้อผ้าที่ห้อยอะไรยักเก็ตมั้งไม่เนี่ยข้างบนนี่ก็มีอีก แล้วก็นี่มีไฟด้วย เปิดไฟอย่างนี้ อ่ะหลังคานี่มันไม่ใช่เป็น Alcantara หรอกนะ คงจะ ต้องจ่ายเพิ่มถ้าจะ อยากจะได้ Alcantara โอเคแล้วก็ อันนี้ไม่รู้มันเป็นหนังหรือเป็นอะไรเนี่ย มันแข็งนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ดูพรีเมียมมากนั่นเนี่ย ที่จริงผมรู้สึกว่าinterior ของ I-Pace กับ e-tron มันรู้สึกดีกว่านะ มันดูดีกว่านะ แล้วก็เนี่ย มีที่ไว้ขวดแต่ว่ามัน ใช้ยากนะ อันนี้มันบังที่จะเสียบขวดไหมเนี่ย อันนี้เป็นพลาสติกแข็งด้วย แล้วก็เบาะ เอ้ยผมไม่ได้ปิดสนิท เบาะที่ว่าเบาะนี่เป็นยังไงที่ เนี่ยผม173เซนติเมตรนะ ผมรู้สึกว่ามัน ก็พอดีไม่ได้เยอะไปมันไม่ได้แคบไปแต่ว่าที่จริงถ้าใครที่สูงกว่าผมนะคงจะแคบเนี่ยมันอึดอัดนะเนี่ยไม่ค่อยมีที่นะ อ่ะแล้วก็ ที่กลางนี่ก็ โอ้โห คงไม่อยากจะนั่งกลางนี่หรอกใช่ไหมกลางนี่แค่ขับกับแป๊บเดียวในเมือง ข้างๆนี่มันสบายกว่าเบาะมันเป็นอย่างนี้เขาดีไซน์ให้เบาะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็มีที่ไว้ขวดเปิด เปิดยังไงนะ อย่างนี้อย่างนี้ โอเคมีที่ไว้ขวด แล้วก็ สำหรับฝรั่งนี่มันสำคัญเราเปิดอันนี้ได้แล้วก็ เอาสกีอะไรออกมาทางนี้ได้นะใช่ อ่ะ แล้วนี่ก็มี ที่บังที่อะไรนะที่พิงหัวเขาเรียกอะไร headrest ใช่ ก็ ใช้ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแคบนะถ้าเทียบกับ Xpeng หรือว่า Model X แต่ Model X เป็น SUV โอเคนั้นนะไม่ได้ลืมแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปเช็คข้างหน้าหน่อยเป็นยังไง โอเคแล้วก็เบาะเป็นอย่างนี้นะ สบายมากเลยมันมีที่ปรับอะไรเยอะมากเลยเบาะนี่นะผมไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้เป็นโอเคอันนี้ ขยับไปสำหรับคนที่ขายาวนะใช่ ส่วนใหญ่ที่ผมรถที่ผม test รถไฟฟ้ามันไม่ค่อยมีฟีเจอร์อย่างนี้หรอกและอันนี้ก็เป็น เราจะ บีบที่ข้างนั่นนะให้มันบีบเข้ามาใครที่ ก้นบานก็ต้อง ขยายออกมาหน่อยเหมือนผมนั่นนะใช่แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่รู้นั่นคืออะไรเนี่ยมีปุ่มอะไรเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะพวงมาลัยนี่เราสามารถที่จะดันไป ข้างหน้ากับข้างหลังอย่างนี้นะแล้วก็ ขึ้นกับลงได้ด้วยอ่ะเราจะได้เจอท่าที่มันพอดีเลยสำหรับเราอ่ะใช่ไหมดีมากเลยแล้วมันก็จะ save ใน memory นะแต่ว่าไม่รู้มัน save ไหมน่าจะ save นะใช่ ดีดี โอเคประตูข้างหน้าก็ มันก็คล้ายๆข้างหลังนั่นแหละมันแข็งหน่อยแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหนังไหมเนี่ย แต่มันก็โอเคเขาคงจะทำให้มันแข็งแรงแล้วเนี่ยแล้วก็ข้างหน้านี่ก็มีที่ไว้ขวดอยู่ประตูเนี่ยแล้วก็เนี่ย ลำโพงมันอยู่ข้างหลังเนี่ยนะดีไซน์แปลกๆหน่อยเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็ ปุ๊บและอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร frameless windows นะ เนี่ยมันไม่มีขอบนะ เหมือนเทสลาเลยอ่ะให้มันก็อาจจะทำให้มันเก็บเสียงไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อย่างนี้นะ เดี๋ยวเช็คข้างบนนี้โอ้ ที่บังแดด แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีกระจกนั่น แล้วก็ หมุนไปอย่างนี้ได้ แต่ว่าดึงออกไปไม่ได้ โอเค แล้วก็ ข้างหน้านี่ก็มีจอหลายอันเลย เดี๋ยวจะเช็ค เป็นยังไงเนี่ย นุ่มนุ่ม นุ่มดี นุ่มดี นุ่ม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 โอเคแล้วเนี่ยอันนี้นะ มันแปลกนะ มันมีที่ไว้ของนั่นน่ะ แต่ว่าสมมุติว่าเราเอาอะไรก็ได้เราเอามือถือวางไว้เนี่ย ถ้าเราเริ่มขับมา มันก็จะไหลลงไปสิ <laughs> เขาดีไซน์ยังไงเนี่ย อย่างน้อยมันน่าจะมีขอบอะไรไม่ให้ของตกนั่นนะ <laughs> โอเค แล้วก็นี่ก็มีที่ไว้ขวดสองอัน แล้วนี่มีที่ไว้ของอีกเปิดอย่างงี้นะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวจะให้ดู มันแคบหน่อยเนี่ย โอเค นี่มี 12 โวลต์ แล้วก็มี USB C อีก 2 อันข้างหน้านั่นนะ อ๋ออันนี้มีที่ชาร์จมือถือด้วยอยู่ในนี้ใช่ แล้วก็ จอนี่นะเขายังไม่ได้ใช้เลย <laughs> มันยังไม่มีความหมายอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะอัปเดตถ้ามันมีอะไรฟีเจอร์ใหม่ แล้วก็เราก็ใช้จอนี้ แล้วก็ใช้จอนี้นะ แล้วก็จอนี้ข้างหน้านี่นะ มันมีปุ่มด้วยนะ เราสามารถที่จะกดเนี่ย เราจะ ปิดESP หรือว่าจะเปลี่ยน suspension sport suspension เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น ให้มันขึ้นหรือว่าลงนั่นนะ ตอนนี้มันกำลังจะขึ้นเนาะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะ ก็มีไฟเนี่ย เราจะเปิดไฟแบบไหน เนี่ย <laughs> ก็ดีนะเนี่ย ผมชอบอย่างนี้นะกดปุ่มอย่างนี้ได้อ่ะใช่ <laughs> แล้วก็ที่นี่ก็มีโหมดด้วยนะ เราจะเลือกโหมด Sport Normal Range Mode หรือว่าแล้วก็เราก็หมุนเนี่ย มันก็เปลี่ยนโหมดให้เราเลยนะใช่แล้วพวงมาลัยนี่นะเนี่ยพวงมาลัยเป็น Alcantara โอ้โห ผมไม่เคยเห็นนะพวงมาลัยเป็น Alcantara โอ้นุ่มชอบจับพวงมาลัยนั่นน่ะ <laughs> แล้วก็ นี่นะ ดีไซน์คล้ายๆโมเดล3นะ ลมนั่นน่ะเรา หมุนเราปรับอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าเราจะปรับนะเราต้องเข้าไปใน ไหนไหนนะนี่นี่นี่เนี่ยโอเค ในแอร์เนี่ยเราก็เลือกว่าเราจะให้มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวลองปรับอันนี้หน่อยเราจะให้มันเป็น ประมาณ focus diffuse เนี่ยมันจะปรับอย่างนั้นนะคล้ายๆ โมเดล3นะ แล้วก็ถ้าเราเลือกอย่างนี้นะ เราก็ <laughs> ยิงไปไหนอยากจะให้ <laughs> ลมมันไปทางไหนเนี่ย <laughs> มันแปลกนะเนี่ย ตอนแรกผมก็ลอง ขยับให้มันขยับไม่ได้ฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ อันไหนนะ อันนี้มั้ง standard อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็รถคันนี้นะมันมี charge port สองข้างเลยนะ ฝั่งนี้นะมันเป็น AC อย่างเดียว แล้วก็เนี่ย เราสามารถที่จะชาร์จได้จากสองข้างนะ แต่ว่าถ้าฝั่งโน้นเปิดนะ ฝั่งนี้มันล็อกเราเปิดไม่ได้ เราต้องปิด ฝั่งนี้ก่อน ถ้าสังเกตนะ ถ้าเราปิดฝั่งนี้นะ มันจะได้ยินเสียงคลิกฝั่งโน้น คลิกเนี่ยตอนนี้เราปิดนี่แล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดฝั่งนี้ได้ <laughs> เนี่ย แล้วก็ตอนเราเปิดนี่อันนั้นก็ล็อกไว้ อันนี้มี DC CCS ฝั่งนี้นะ แล้วก็ถ้าเราปิด เราก็จะได้ยินเสียงกลกฝั่งโน้น นะ <laughs> ดีมากเลย แล้วก็ใช่ผมลืมบอกอย่างนึงนะว่าที่ Taycan ที่เขาโชว์นะ มันจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้เป็น manual มันจะเป็น ไฟฟ้า push push ประตูเปิดเองนะ แต่ว่าที่นอร์เวย์นะ คนขาย Porsche ที่นอร์เวย์นะเขาแนะนำให้คนนอร์เวย์เลือก charge port อย่างนี้ เพราะว่า เขารู้ว่า charge port ที่มันอัตโนมัตินั่นน่ะ มันจะมีปัญหาที่หน้าหนาวกับหิมะกับน้ำแข็ง <laughs> เขาจะแนะนำให้คนนอร์เวย์ซื้อแบบนี้ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอะไรอย่างหนึงนะ ตอนนี้นะ เราล็อกรถแล้วนะ แล้วถ้าเราจะเปิดรถนะ โอเค เปิดจากรถ เปิดรถอย่างนี้นะ แล้วก็เราก็เข้าไปนั่งนะ สังเกตอย่างหนึ่งนะว่า ตอนเราเข้าไปนั่งเนี่ย จอมันเปิดมาเองเลย ทุกอย่างเปิด รถมันเปิดเองเลยนะ เพราะจริงๆมันมีปุ่ม start เนี่ยนะ แต่ว่าเราไม่ได้กดปุ่ม start เลย มันเข้าใจว่าตอนเราเข้ามาในรถ เราก็จะขับ เนี่ย ตอนนี้ เรา ใส่เกียร์แล้วก็ถอย ขับไปได้เลยเนี่ย เฮ้เฮ้ดีมากเลยเนี่ย แล้วก็ โอเค สมมติว่าเรา ขับ จบแล้วนะ จะจอดที่นี่ โอเค กด park แล้วก็เราสามารถที่จะ ปิดมันมีปุ่ม start เนี่ยเราสามารถที่จะปิดได้ เราต้องกดค้าง 2 วินาที มันก็จะดับรถ โอเค นะ แต่ว่า สมมุติว่าเราเปิดรถอีกทีนะ start รถ โอเค สมมติว่าอย่างนี้นะ เราสตาร์ทรถอยู่นะ แล้วเราก็ ออกจากรถ แล้วก็เห็นว่าจอนี่มันกำลังเปิดอยู่นะเนี่ยแล้ว ไฟเราก็เปิดอยู่นะ แล้วก็ถ้าเรา ล็อกรถ รถดับเองเลยอ่ะ ฮะ รถมัน เนี่ย Porsche ดีไซน์ดีมากเลย มันมีปุ่ม start stop แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ใช่ ถ้าเป็นรถคันอื่นทุกคันเลยนะ นอกจาก Tesla เราก็ต้องกด start ตอน ขับเสร็จแล้วก็ต้องกด stop Porsche เนี่ย ไม่เหมือนคันอื่นเลย <laughs> ดีมาก โอเคแล้วก็ผมจะให้ดูนะว่า suspension นะเราสามารถที่จะเอาขึ้นหรือว่าลงได้ ตอนนี้มันอยู่ที่ medium นะ ปกติเราก็จะใช้ medium แล้วก็เราสามารถที่จะ ให้มันขึ้นไปได้นะ lift ถ้าเราต้องการขับที่ไหนที่มัน ขลุกขลักหรือว่าอะไรหรือว่าจะเข้าลงรถหรือว่าที่ไหนใช่ไหม แต่ว่าต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ range mode นะ มันจะ ลงไปต่ำมากเลย มันจะไปที่ low เลยนะ <laughs> ตอนนี้ รถต่ำมากเลยเนี่ย ใช่ แล้วก็ถ้าเรากลับไปหา normal มันก็จะขึ้น แล้วถ้าเราใช้ sport มันก็จะอยู่ที่ normal แล้วนะ แต่ว่า ถ้าเราใช้ sport plus นี่ มันก็จะลงไปเลยอ่ะ ใช่ แล้วคุณต้องระวังนะ ถ้าใช้ sport plus หรือว่าใช้Range mode นะรถมันจะต่ำมากแล้วนะ มันจะขูดใส่อะไรก็ได้เลย <laughs> โอเค ผมได้วัดดูแล้วนะว่า ground clearance ผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ มันเป็นกี่เซนติเมตรนะ โอเค ถ้าเป็นสูงสุดนะ มันจะเป็น 15 เซนติเมตรนะ แล้วก็ถ้าเป็น normal นี่ 13 เซนติเมตร แล้วก็ถ้าต่ำนี่นะ เป็น 11 เซนติเมตร และต่ำสุดเป็น 10.5 เซนติเมตร <laughs> ต่ำมากเลย แต่ว่าปัญหาเนี่ยนะ มันไม่ใช่คือ มันต่ำที่แบตเตอรี่นะ เพราะว่าอันนี้อ่ะ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรภาษาอังกฤษเขาเรียก mud flaps มันยิ่งต่ำกว่าแบตเตอรี่นะผมเช็คที่นี่ก็แปลว่าแท้จริงรถมันต่ำกว่านี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันแค่เนี้ยเนี่ยกี่เซนติเมตรอ่ะ8มั้งแล้วก็ข้างหน้านี่นะ แย่สุดเลยเนี่ย ข้างหน้า มันก็ต่ำอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย <laughs> ถ้าคุณใช้อะต่ำสุดเนี่ยนะต้องระวังที่สุดเลยนะเนี่ย อันนี้เจ้าของได้ไปขูดใส่อะไรไม่รู้เนี่ยโห โอ้ โอเค แต่ว่า วิดีโอนี้มันยาวแล้วนะ ก็คงจะต้องจบที่นี่แล้วนะเนี่ย <laughs> นะคุณคิดยังไงอ่ะ เลิศไหม อยากได้ใช่ไหม ใช่อยากได้ ถ้า Taycan เข้าเมือง Thai นี่ คันนี้อันนี้เกรดต่ำสุดนะ แบตเตอรี่เล็กสุดนะ คงจะเป็นประมาณ เท่าไหร่เดียว10 ล้านมั้ง เพราะว่า import tax นะ แล้วเขาจะเอาTurbo S อันนั้นนี่ 20 ล้านเลยฮะ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ